ອັນນີ້ເຮົາຊິປຶກສາຊຸມເຈົ້າ ถามຊຸມເຈົ້າວ່າຜູ້ใหญ่เพิ่นให้ไปแล่นเอาน้องจ้อยเข้าชื่อสำมะโนครัวนำนี่ ຊຸມເຈົ້າสิว่าแนวใด สิลองถามเบิ่ง
แม่น
ก็
ถาม เข้าไปมื้อหน้า อยู่ห้องการสำมะโนครัวก็ถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าได้
ได้แล้วเพิ่นให้เฮาเฮ็ดแนวใด ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกก็มีแต่เอาใบยั่งยืนจากนายบ้านแล้วก็ไปแล้
ว ไปแล้วเฮาลงไปพุ้น กราบสบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่ง พบพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็ยังอยู่ทางนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมีเรื่องอยากลมกับลุงแก้วเนาะเพียงเนาะ ในเรื่องอันของน้องจ้อยนี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปรึกษากันลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาแนวใดต่อเนาะเพียงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มีเฮือนมีหยังกะแม่นเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่เป็นหลักเป็นฐานกับชาวบ้านชาวเมืองเนาะเพียงเนาะ กับคนในหมู่บ้านนี่นะพี่น้อง แบบว่าน้องจ้อยนี่ เว้าง่ายๆ ยังเป็นคนตกหล่นอยู่พี่น้องเนาะ ยังเป็นคนตกหล่นอยู่ บัดนี้แหละทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่คักเนาะเพียงเนาะ เพิ่นบ่คักบ่แน่ และก็เลยอยากจะให้บ่าวเวียงพาน้องจ้อยนี่ไปแล่นเอาชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาชื่อมาเข้าสำมะโนตัวเลขนำครอบครัวของลุงช่างให้มันแน่นอนเนาะเพียงเนาะ ให้มันแน่นอน ให้มันชัดเจนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาสิมีเรื่องอยากลมกับเพิ่น และถามเพิ่นคักแน่หั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางเมียทางหยัง หรือว่าทางครอบครัวเพิ่นกะอยู่กันหลายคน บัดนี้แหละเฮาอยากถามนะว่าเป็นแนวใด ถ้าเฮาเอาชื่อเข้าแท้นี่ อันนี้นี่ คือว่าเพิ่นฮับ คือว่าเพิ่นฮับนี่ ฮับแบบว่าฮับเอาน้องจ้อยมาอยู่นำแบบยังบ่แน่นอนหั้นนะพี่น้อง แบบว่าเป็นหยังมาแหละ ย่านบ่มีไผรับผิดชอบหั้นนะพี่น้องเนาะ บัดนี้แหละเฮาสิถามทางลุงแก้ว ทางป้าพรเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสิเต็มใจแท้บ่เนาะพี่น้อง แบบว่าถ้าเฮาจะเอาเงินที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้นี่ มาเดินเรื่องเนาะ มาเดินเรื่องแบบว่าเอาน้องจ้อยนี่เข้าสำมะโนตัวเลขนำเนาะเพียงเนาะ ให้มันถูกต้องตามฮีตคองบ้านเมืองและตามกฎหมายบ้านเมืองเนาะเพียงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันยังออก ອອກສຳມະໂນບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ອອກສຳມະໂນບໍ່ໄດ້ ແບບວ່າມັນຍັງ ລາວຍັງຢູ່ແບບເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນຢູ່ນະ ບໍ່ມີຊື່ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງໃນບ້ານໃນເມືອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງຢາກເອົາເຂົ້າໃຫ້ມັນແລ້ວ ເພາະວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຈັກເພິ່ນຊິຢູ່ນຳເຮົາ ເບິ່ງເຮົາໄປສ່ຳມື້ໃດ ຖ້າວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມີເຄສໃໝ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຢາກຈະຊ່ວຍເຄສອື່ນໆເນາະ ເພິ່ນໄປກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍມີຫຼາຍເຄສແຫຼະທີ່ຜ່ານມາ ຄື FC ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເລີຍຢາກຈະຄຸຍກັບລຸງແກ້ວປ້າພອນໃນເລື່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍລໍເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລໍເບິ່ງລໍຊົມນຳກັນ. ບ່າວວຽງມາເປີດຄລິບ ລຸງແກ້ວຍັງເມືອເອົາອັນປ້າພອນອອກມາຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເມືອຢູ່ເຮືອນໃນພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມອບເງິນຈຳນວນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ທາງບ່າວສົງກັບນ້ອງວີໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ເຮັດໃນສິ່ງທີ່ເພິ່ນຢາກເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຖ້າຄຸຍກັບລຸງແກ້ວກັບປ້າພອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນເລື່ອງນີ້ ໃນເລື່ອງຂອງນ້ອງຈ້ອຍນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພົບພໍ້ກັບເພິ່ນກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ລຸງກັບປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕົກຮອດໃຫ້ ມີຄົນຢູ່ບໍ່ເຮືອນລາວ?
ບໍ່ມີ.
ຮະ?
ບໍ່ມີ.
ຄືເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົານັ່ງຢູ່ນີ້ ນ້ຳໂຈກໆລົງມາແຕ່ເທິງ ໃຜວະ ມີຄົນຍ່ຽວລົງມາ ຍ່ຽວລົງມາແຕ່ເທິງເຮືອນບໍ່ເຮົາ?
ບໍ່ມີ.
ຮະ?
ບໍ່ມີເລີຍ. ນ້ອງວາຍພາລູກເພິ່ນອອກໄປແຕ່ຕອນທ່ຽງ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ ຄືເຫັນລາວອຸ້ມລູກໄປ ຜູ້ຊ່ວຍເອີ້ນຖາມ ຄືວ່າໄປງານດອງ ງານດອງ ມີດອງອີກມື້ນີ້ກະ.
ໂດຍ.
ໄປເຮືອນເຂົາ
ຄືວ່ານ້ຳຝົນນັ້ນມັນຄ້າງນ້ຳສາດຢາງບໍ່?
<laughs>
ໂຈກໆລົງມາ ອ້າວ ທີ່ວ່າໃຜ
ລູກເພິ່ນຖອກນ້ຳອັ່ງແຖວນັ້ນ.
ຖືກແບບມັນຊ່ວງມັນລົມມັນນັ້ນນະ ມັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານນ້ຳຄ້າງເລີຍໂຕ ຢ້ານນ້ຳຂວ້ຳໝູບໍ່ຈັກ ລາງເທື່ອກໍຕິດຂວ້ຳໄວ້ຈັກ. ນ້ຳຂຶ້ນໄປກິນນ້ຳຂວ້ຳ.
ປ້າ ມີແຕ່ບຸນມີແຕ່ດອງເນາະ ຕົກເດືອນ 6 ວ່າຢູ່ໃສ
ຈົນບໍ່ໄຫວ ຫິວນອນເລີຍ ເຈັບຄໍເປັນຫວັດເລີຍ.
ຕໍ່ຕິດຕໍ່ກັນໄດ້ນຳບ້ານເຈົ້ານີ້ກະເນາະ.
ຕໍ່ເລີຍ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ ຕຶກມື້ນີ້ ແລ້ວກໍມື້ອື່ນອີກ.
ມື້ອື່ນ ມື້ນີ້
ມື້ອື່ນກໍມີອີກ.
ແຕ່ກໍຍັງໄຄຢູ່ ເປັນງານ
ເປັນງານອັນຊາວບ້ານເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນຄົນໃກ້ທັດເຮົາເນາະ.
ເຮົາມີແຕ່ຖ້າໄປຄູນຄວັນແລ້ວກໍແລ້ວ.
ໄປມັດແຂນມັດຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນຕອນເຊົ້າແລ້ວກໍ
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ກັບແທບເບິດມື້ ຄືຢູ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງເນາະ.
ໂດຍ ເຮືອນເຈົ້າຂອງເບິດມື້ເບິດຄືນໂລດ.
ເມື່ອຍໄດ້ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃສໄດ້ ຄຳເຮັດວຽກກັບອັນງານນຳເຮືອນນະ ເມື່ອຍ.
บ่เห็นบ่ช่วงเฮาเฮ็ดอันงานแจกแม่น้องไม้กันเนาะแบบว่ามันกำกับแบบนั่นโพดเลย เมื่อยต้องระวังหลายอันหลายแนวอีก
นั่นแหละจะเกิด น้องนาตีก็โทรมา โทรมาให้ ลุงเอ้ยมางานดองเด้อว่ะ มื้ออื่นว่ะตี 9
อืม
โอ้ยไปได้ไปอยู่บ่เป็นไข้อยู่ว่ะ <laughs> คิดในใจ
อืม
ยาถ้าบ่ได้ไปกับพุ่นแหละถ้าลงสวนจึงไปวัดแคนให้เพิ่น
อืม
สร้างครอบครัวใหม่ ขอโทษนำ FC น้องนั่นน้องหลายๆ
อืม
FC รอนั่น
สิไปบ่รอดแล้วเจ็บขา
ไปบ่รอด ทั้งเป็นไข้ทั้งเจ็บคอปากก็จะบ่ออกเสียงน่ะ
เป็นบัด เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืม
ขี่รถจักรไปว่าถ้าให้เต็กแล้วว่ะ
อืม
ค่ะ
มื้อแลงจะไปซักยาลงเบิ่งก็คืนมาหนาวไข้
ลง
บ่
กลางเว้นกับพ่อมาก็เป็นไข้
ตะเวน
ทั้งอันบ้านพุ่นแบบบ่ได้แห้งซ้ำนี่ได้ผล
โอ้
ตกพอดีดินได้นี่ชื่ออันนี้แบบดุนน้ำอ่างเนาะ
แม่
ถือว่าแห้งเติบเนาะ
ทางแห้งเติบ
แห้งเติบ
เออ
มันทำมันของน้องวีน้องสง
อืม
พวกมัน ว่า ใกล้สิเที่ยงบ่ายแล้วก็ฝนโยนลงมา
รอบบ่ายบ่
แม่น
เอ
รอบบ่าย
รอบบ่ายหวาน
อ
ตกกลางเว็นเลยเนาะ
ผ่าตกกลางเว้นเลย
อืม
บ่ทั
เมื่อคืนนี่นะบ่ตกคืนนี่เนาะ
บ่ได้ตกคือ
นได้ปิดตู้ซ้ำฝนเฮ็ดก่อน
ผลไล่ให้พิษก่อน
มันไหลปิดก่อน
<laughs>
จุเว้าเอาอีกเอาอีกเอาอีกแล้วแสงตุ่มตุ่มตุ่มอย่างเงี้ย
เออ อืม เนาะเฮาเห็นเขาอัน เมื่อวานนี่เฮาเห็นเขาอัน โพสต์ลงในเฟซในหยังว่าผ้าหยังเฮายังย้านบ่
แม่
ทางบ้าน
บ้านหยัง
เกิดของลุงแหละ
บ้านยังค่ำ
บ้านยังนาคำ
บ่แม่นบ้านนาคำ
บ้านนาคำบ้านเกิดของลุง
บ้านลงนะคำนะ
บ่บ้านนาคำเมืองหนองบก
โอ
บ้านนาคำเมืองหนองบก
้ อืม
ใกล้ใกล้กันแล้วกับบ้านหนองผำนะ
โอ้ เห็นแน่นเขาแชร์ในเฟซน่ะเขาบ่บอกบ้านน่ะบ่เลยบ่ฮู้ระบุว่าบ้านใด
เขาเห็นอยู่เขาชื่อบอกชื่อบ้าน
อืม
บอกแป๊บเดียวเขาเจ้าก็ปิดเลย
เขา
อืมอืมอืม
ได้กลางดึงอยู่เนาะเสียบจกละแบะเสียบจก
อืม
เราไปปั่นคณะ
ฝนตกน่ะคือแบบหาวแล้วแท้เนาะ
แม่น
บ่แถวๆนั้นแหละเพิ่นมักเฮ็ดนาหว่านเด้
เออ
เพิ่นอยากเฮ็ดนาหว่านเพิ่นอยากหาอัดน้ำอะไรไว้เพราะว่า เฮาสิถากๆแต่เพื่องจูดอนามัยเลย
อืม โอ
อยากหว่านโลด้
โดย
เกิดว่าเกือบบ่ว่าสิบ่ไถพุ่นแหละ ไถก็เลยน้อยไปหว่านไปเลย
อืม
เพิ่นเฮ็ดนาหว่านแถวนั้น
เออ
เราก็ใส่กบใส่กบแล้วก็แบะเสียบจก
นาดำบ่ค่อยมีผู้อยากดำ เพราะว่าเพิ่นนาเพิ่นเป็นนาทุ่งเด้
อืม
ບ່ອນເພິ່ນລົ້ມລົງຫັ້ນ
ໂດຍ.
ຊິຈົກໄປ
ຝົນຕົກ ຝົນຕົກຫາດຽວມັນກໍອັ່ງໂລດ. ອັ່ງລະດັບ 3 ເດືອນຍັງບໍ່ບົກ.
ນຳທາງມານຳບ້ານ ໄປບ້ານອີ່ຫຍັງ ນາຫົວຂົວນີ້ ເຮົາເຫັນເຂົາອັນນັ້ນແລ້ວ ນຳບ້ານນາຫົວຂົວ ເຮົາເຫັນເຂົາຕົກກ້າແຫຼະ. ໂອ້ ໄວ ເຮັດໄວເນາະ ນຳນີ້ກໍວ່າ ເຫັນເຂົາຫວ່ານໄວ້ບໍ່ ຄືແນວໃດ ຫວ່ານເປັນປົງນະ. ນຳມັນບ້ານຫຍັງ ບ້ານໂນນດອກໄມ້ບໍ່ ອັນບາງໂດນບໍ່ຈິດຕຳກັນຫັ້ນກະເລີ່ມແຕກຂຽວຂະຫຍະຢູ່ໃດ໋.
ເພິ່ນຢອດເອົານັ້ນເນາະ.
ເຂົາຢອດເບິດທົ່ງເລີຍຫັ້ນນະ.
ຢອດເບິດທົ່ງ.
ເພິ່ນທົ່ງນາເພິ່ນປັບໃໝ່ນະ.
ໄດ້ຜົນແລ້ວ ນາເຮັດນາເຮັດໃໝ່ຊ້ຳ.
ແມ່ນ. ອັນນີ້ເຮົາຊິອັນປຶກສາຊຸມເຈົ້າ ຖາມຊຸມເຈົ້າວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ອັນໄປອັນແລ່ນເອົານ້ອງຈ້ອຍເຂົ້າຊື່ສຳມະໂນຄົວນຳນີ້ ຊຸມເຈົ້າຊິວ່າແນວໃດ? ຊິລອງຖາມເບິ່ງ. ແມ່ນ.
ກໍຖາມເຂົ້າໄປມື້ໜ້າ ຢູ່ຫ້ອງການສຳມະໂນຄົວ ກໍຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍວ່າໄດ້.
ໄດ້ແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາເຮັດແນວໃດ ຂັ້ນຕອນແລກ?
ຂັ້ນຕອນແລກກໍມີແຕ່ເອົາໃບຢັ້ງຢືນຈາກນາຍບ້ານແລ້ວກໍໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວເຮົາລົງໄປພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ລົງໄປເມືອງພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ອໍ ເພາະວ່າມັນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າແບບມັນ ລາວຍັງອາຍຸຍັງບໍ່ເຖິງແດ່ ເຮົາຢູ່ໄປແບບນີ້ມັນເປັນຄ້າຍໆເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນຢູ່ ບັດລາງເທື່ອວ່າເວົ້າແນວທາງຕາບໍ່ເຫັນເນາະ ແນວມັນອັນນັ້ນ ບັດຢ້ານທາງບ້ານບໍ່ຫຍັງບໍ່ຮັບຮູ້ຫຍັງນຳຫັ້ນນາ ຢາກເອົາແລ່ນເຂົ້າສຳມະໂນຄົວນຳຊຸມເຈົ້າໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍຫັ້ນນະ. ໃຫ້ວ່າ ຄືວ່າຊຸມເຈົ້າດູແລໄດ້ກະເປັນຊຸມເຈົ້າດູແລໄດ້ແບບສາມລູກຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ທາງອັນເຮົາແລ່ນນຳບ້ານນີ້ເສຍເງິນບໍ່? ເຮັດໃບອັນນີ້ນີ້
ໃບຢັ້ງຢືນເສຍກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ.
ພຸ້ນນະ ລອງໄປເບິ່ງຢູ່ເມືອງພຸ້ນແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິອັນນັ້ນ
ເຂົ້າສຳມະໂນຄົວ ແພງນ້ອຍຫຼາຍເທົ່າໃດເຮົາບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ຖ້າເພິ່ນວ່າມີແຕ່ເຮັດສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິເອົາເງິນໃຫ້ໂຕອັນຢູ່ໃນອັນບ້ານນີ້ແຫຼະ ບັດລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ ມັນໃກ້ບ້ານເຮົາແຫຼະ ເຈົ້າລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຈັ່ງໂທຫາເຮົາ. ເອົານ້ອງຈ້ອຍລົງໄປນຳບໍ່ ຄືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ຕ້ອງໄດ້ເອົານ້ອງຈ້ອຍໄປຖ່າຍຮູບໄດ້. ຕ້ອງຖ່າຍຮູບຕິດສຳມະໂນຄົວ.
ຕ້ອງຖ່າຍເອົາຮູບມາຫຍັງເຂົ້າໄປຕິດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຮົາຊິເຮັດໃໝ່ບໍ່ຊະ ຫຼືວ່າໃຊ້ຫົວເກົ່າເຮົານີ້?
ເອົາເຂົ້າໃນປຶ້ມມາຊື່ເນາະ.
ເອົາເຂົ້າປຶ້ມ
ເອົາເຂົ້າໃນປຶ້ມໃນນັ້ນນະຊື່
ເຂົ້າມາໃໝ່ ເອົາເພີ່ມ.
ແມ່ນ. ບັດຕໍ່ໄປສົມມຸດວ່າລາວເປັນຄອບເປັນຄົວ ໄດ້ລູກໄດ້ເມຍຕໍ່ໄປແລ້ວ ລາວຢາກອອກເຮັດແຕ່ລາວກະຈັ່ງອອກເນາະ. ຈັ່ງແຍກອອກແບບຄືຊຸມເຮົານີ້ແຫຼະ ເຮົາກະຫາກັນແຍກອອກ ປີເພິ່ນມາເຮັດຫັ້ນແຫຼະຂອງເຮົາ ແຕ່ກີ້ກໍຍັງຢູ່ນຳຄອບຄົວພໍ່ເຖົ້າຢູ່ ບັດນີ້ແຫຼະເພິ່ນມາເຮັດ ເພິ່ນລົງໄປເຮັດແລ້ວ ເຮົາກໍແຍກຄອບຄົວອອກໄປ ກໍເຮັດໃໝ່ເລີຍ. ຖ້າເພິ່ນມາເຮັດນຳວັດນຳຫຍັງນະ ເພິ່ນຮອດຍາມເພິ່ນມານະ ບໍ່ແພງປານໃດດອກ ຄຳຍາມເພິ່ນມາ.
ແລ້ວແຕ່ຄົນນຳຄອບຄົວເຮົາໜ້ອຍເຮົາຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນຊິເກັບເປັນຫົວຄົນຫັ້ນນະ ຄັນເພິ່ນລົງມາເຮັດອັນນີ້ບັດນີ້ ນີ້ມີແຕ່ວ່າເຮົາລົງໄປຖ່າຍຮູບຖ່າຍຫຍັງແຫຼະ ຕິດອັນນັ້ນຢູ່ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເມືອງ ຖາມເບິ່ງວ່າຊິຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເທົ່າໃດເນາະ ແຕ່ວ່າແນວໃດລາວກໍຢູ່ໃນຄວາມດູແລຂອງລຸງແກ້ວຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ວ່າຕິດຕາມມາແຕ່ໃດແຕ່ໃດ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ລາວເສຍເນາະລຸງເນາະ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ລາວເສຍແລ້ວກໍຄືວ່າເຮົາໄດ້ແຈ້ງນາຍບ້ານ ຫຼືວ່າສະເໜີນາຍບ້ານວ່ານ້ອງຈ້ອຍນີ້ຂຶ້ນກັບທາງລຸງເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງລຸງດູແລຢູ່ ກໍເຮົາຢາກເຮັດໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງ ຖືກຕ້ອງ. ດຽວນີ້ເຂົາອັນຄືທາງເຂົາເວົ້າກັນວ່າຍັງລາວເອົາເມຍແລ້ວກໍຍັງຢູ່ນຳສຳນູຊຸມເຈົ້າບໍ່ ຄືວ່າແຍກອອກ?
ກໍຍັງບໍ່ທັນອອກ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກບໍ່?
ຍັງ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນັ້ນເດ້ ເຮັດກ່ອນ ເຮັດກ່ອນເພິ່ນແຕ່ງງານເດ້. ແຕ່ເມຍກໍຍັງບໍ່ທັນເຂົ້າມາ ເຂົາແນວເມຍກໍເຂົ້າຢູ່ບ້ານທຳມະດາກັນນີ້ ມາຢູ່ນຳ ມັນເຖິງກໍໄດ້ເຄີຍສູ່ເດ້.
ປົກກະຕິນີ້ລາວຕ້ອງເມືອຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍ ລູກຈະມາຢູ່ພີ້ກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ໂອ້
ລູກມາຢູ່ຫາເງິນຫາຄຳວ່າ.
ໂດຍ.
ຊ່ອຍພຸ້ນຊ່ອຍພີ້ວຽກງານ.
ເພາະວ່າອັນລາວເມືອຢູ່ພຸ້ນກະ ມັນມາກໍບໍ່ລືມຖິ່ນຖານແດ່ ບາງເທື່ອບາງທີເນາະ.
ການຫາຢູ່ຫາກິນແລ້ວບໍ່ຊິນເຄີຍ. ໄປຫາເຮັດແຕ່ນັ້ນ ຄົນບໍ່ມັກໄປຫາຫຼິ້ນນຳໃຜ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາໄປບ້ານອື່ນນີ້ ຄັນເຮົາບໍ່ລຶ້ງກັບໝູ່ ຫຼືວ່າກັບແຂກຄົນນີ້ກະອັນນັ້ນໃດ
ຢູ່ບ້ານເມຍບໍ່ໄດ້ລຶ້ງໃຜ ລຶ້ງແຕ່ເມຍຜູ້ດຽວ ແລ້ວແຫຼະ.
<laughs>
ຄືນີ້ແຫຼະ ເຫັນລາວຫຼິ້ນນຳໃຜ ໝູ່ຄູ່ລາວເຫັນບໍ່ ບໍ່ມີຜູ້ມາຫຼິ້ນ. ແຕ່ລາວຢູ່ກັບເມຍກັບເດັກນ້ອງໆຫັ້ນແຫຼະ.
ເມືອພຸ້ນກໍດຳນາແລ້ວ ແລ້ວກໍຫອບມາໂລດແຫຼະ. ມາເຮັດວຽກຊື່
ໆ. ບາງຄົນບັດໄປອັນຢູ່ນຳລູກນຳເມຍ ຢູ່ນັ້ນຈົນລືມຮອດບ້ານເຈົ້າຂອງເນາະ. ເຫິງໆ ເປັນ 2-3 ປີຈັ່ງເຫັນໜ້າເດ້.
ອັນນີ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າ.
ຟັງເບິ່ງ
ຟັງເບິ່ງ.
ແຕ່ເຮົາແຕ່ກີ້ ແຕ່ອັນໄປຢູ່ນຳຄອບຄົວໃໝ່ ໄປຢູ່ນຳລູກນຳເມຍໃໝ່ ລາງເທື່ອອາທິດໜຶ່ງເມືອເທື່ອໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ຍັງວ່າ ໂອ້ ບໍ່ເຫັນຮອດໜ້າຮອດຫຍັງເນາະ. <laughs> ແຕ່ລາງເທື່ອກໍເຫັນຢູ່ ເຮືອນເຮົາກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ດຽວເຫັນກັນຢູ່. ຄົນເນາະຂ້າງວັດ ມັນຫາກ
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຍ່າງໄປເນາະ.
ມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປ ຕື່ນມາກໍໄປໃຜໄປມັນ ໄປເຮັດວຽກເຮັດຫຍັງແລ້ວກໍແລ້ວໄປ.
ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ຖ້າລຸງອັນເຊົາເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າລຸງເຊົາ ຈັ່ງອັນ
ໃຫ້ລາວເຊົາກ່ອນ.
ແມ່ນ ຈັ່ງແລ່ນ. ຈັ່ງໄປແລ່ນເຮັດໂຕນີ້ ວ່າເຮົາກໍຂໍແຄ່ວ່າອັນຄວາມສະດວກຂອງເຈົ້າຫັ້ນນະ ເຈົ້າເຊົາແລ້ວເຈົ້າຫຍັງກໍຈັ່ງອັນນັ້ນ. ວານນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ຂຶ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ໄປດອກວ່າ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາອັນ ຕະກີ້ວ່າຊິມາແລ້ວ ພໍດີອັນມາຮອດເຊໂນຫັ້ນລົດ ຊ່ວງບ່າຍລົດ ຝົນບຶ້ມຕຶ້ມຕັ້ມລົງ ຝົນກໍຕົກແນ່ຢູ່ເຊໂນ ຫາກບໍ່ແຮງຊ່ຳນີ້ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ອັ່ງ ແລ້ວກໍເລີຍຢຸດ ບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ ແລ່ນອອກມາເດ້ ມາຮອດເຊໂນເດ້ ກັບເມືອຄືເກົ່າ.
ຊ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເລີກວ່ານີ້. ມັນຝົນຕົກ.
ວ່າບໍ່ຈິດເພິ່ນໂທມາວ່າເພິ່ນຂຶ້ນມາພີ້ເດ້ມື້ວານ ໂທໃສ່ເຮົາ.
ຂຶ້ນມາບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຂົ້າບ້ານ.
ຮະ?
ຈັກແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ໃນເລີຍ.
ຢ້ານຊຸມເຈົ້າຢູ່ໃນງານແຫຼະ ບໍ່ພໍ້ລາວ.
ບໍ່ພໍ້. ເຮົາຢູ່ໃນເຮືອນພຸ້ນ.
ລາວວ່າຂຶ້ນມາບ້ານຊ່າງແກ້ວຫາບໍ່ເຫັນໃຜ ເອົ້າ ເພິ່ນຢຸດສອງມື້ໄດ໋ວ່າ ເວົ້າຫຍອກເພິ່ນ ສອງມື້ໄດ໋ ອັນເນີ້ຍ ຄິດວ່າແຕ່ມື້ນັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າ.
ມື້ນັ້ນກໍ
ມື້ນັ້ນນະ ມື້ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມເພິ່ນວ່າ.
ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ.
ກໍເລີຍອັນນັ້ນ ຄິດວ່າລາວ
ເພິ່ນກາຍມາ ເພິ່ນໜ້າເສຍຢູ່ດອກ ເປີດປະຕູບຶ້ມບຶ້ມ.
ເອີ
ຫັ້ນລະວົງກໍແຕກ.
ງານແລ້ວລະບໍ່ບັດນີ້ ອັນລູກຫຼານເຈົ້າບັດນີ້ ແລ້ວເບິດແລ້ວ?
ຍັງ.
ຍັງ.
ປີໜ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ຫຼານກໍສອງຄົນຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ຂໍໄວ້ຊື່.
ເຂົາບໍ່ລຳນີ້ແຕ່ງນະບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງ.
ເອີ
ປີໜ້າ.
ດຳບໍ່ດຳກັບນ້ອງອ້ອເດ້.
ເອີ ນ້ອງອ້ອອີກເນາະ.
ໂດຍ. ນ້ອງວີ
ນ້ອງວີກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ.
ເອີ ເຂົາວ່າຊົງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ປີນີ້ຄືຊິໂຈະກ່ອນບໍ່?
ໂຈະກ່ອນ.
<laughs> ໂອ້ ອະລີລໍປີນີ້ເນາະ.
ໄປຫາ ວ່າໄປຫາຍໍຄົນກໍຍັງ ຍໍມືຄົນກໍຍັງອັນນັ້ນແຫຼະ. ຫຼາຍງານເລີຍ.
<laughs> ຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ເອົາແລ້ວ ເກີດອີກແລ້ວ ວ່າໄດ້ກໍໄດ້.
ແລ້ວເພິ່ນວ່າຢາກຂາຍອັນ ຂາຍເຝີ ໃຫຍ່ເລີຍລອງໃຫ້ທຶນມາລອງເບິ່ງແຫຼະ ທີ່ເພິ່ນຊິເຮັດບໍ່ຄືບໍ່ເຮັດຫັ້ນນະ. ປະມານນັ້ນນະ ລອງເບິ່ງວ່າຊິເປັນໄປແນວໃດ ຄັນບໍ່ລອງກໍບໍ່ຮູ້.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງລອງເບິ່ງ ເພາະວ່ານຳບ້ານນີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ມີຮ້ານຄ້າຂາຍເຝີຂາຍຫຍັງ ເຮືອນກໍຢູ່ຮິມທາງຢູ່ເນາະ.
ເຮືອນກໍແປະກັບທາງເລີຍ.
ດັບແລກກໍແມ່ນໝໍ້ຫັ້ນແຫຼະ ຊື້ໝໍ້ ໝໍ້ນີ້ຄືຍັງບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ໝໍ້?
ຍັງແຫຼະ.
ເອີ
ແມ່ນພັນກວ່າບໍ່ໝໍ້ນີ້ເນາະ.
ປະມານພັນປາຍນີ້ແຫຼະ ໝໍ້ເຝີນີ້. ແຕ່ກີ້ເອື້ອຍເຮົາຂາຍຢູ່ເຝີ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຈັກວ່າເຂົາອັນນັ້ນ ມັນກໍຊິໜັກໆແດ່ຕອນເຮົາລົງທຳອິດນີ້ແຫຼະ. ລອງທະຍອຍຊື້ເບິ່ງເຄື່ອງເບິ່ງ ຄັນມັນບໍ່ພໍກໍອາຈານແຈ້ງບອກ FC ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນຊິນັ້ນສ່ຳໃດ.
ຂາຍເຝີແດ່ ປັ່ນນ້ຳແດ່ບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິປັ່ນນ້ຳເດ້ ເພິ່ນວ່າ.
ຊື້ພໍຊື້ໃຫ້ເຄື່ອງປັ່ນ ມັນຍັງບໍ່ມີຕັງນ້ຳແຂງ.
ຕັງນ້ຳແຂງກໍບໍ່ມີ ຫຍັງກໍບໍ່ມີ ເຂົາກໍໄດ້ແຕ່ເຄື່ອງປັ່ນນັ້ນນະ.
ລອງເບິ່ງເນາະ ລອງເບິ່ງ ໃຫ້ມັນຈໍ້ຍາມລົງໄຮ່ລົງນານີ້ ບາງເທື່ອເຂົາຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຍາກກໍໄດ້ຂາຍດີກໍມີແລ້ວ ຂາຍແນວກິນນີ້ ນຳບ້ານເຮົາເຂົາແລ່ນເຂົ້າມາ. ເອີ ຢາກກິນນ້ຳເຢັນເດ້ ປູກກ້າເມື່ອຍໆ ແລ່ນເຂົ້າມາ ລອງເບິ່ງ ຂາຍຂອງຢູ່ຂອງກິນ ກໍ ໂອ້ ເຮົາກໍລະດັບແລກ ເຮົາກໍບໍ່ພາຊື້ຫຼາຍໄດ໋ ສົມມຸດວ່າແນວມັນອັນນັ້ນ ກໍຊື້ແນວໃຫ້ມັນຄົບວ່າຊັ້ນຊະ ມັນຄົບມາຊື້ ເຮົາຍັງບໍ່ນັ້ນເດ້ ບໍ່ມີ ຮຽນຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫຍັງກໍຕ້ອງຮຽນ ເບິ່ງເອົາສູດໃນໂທລະສັບໄດ້ ບາງຄົນເຂົາເຫັນ ເຮົາເຫັນເຂົາເຮັດ.
ແມ່ນ ເຂົາເບິ່ງ
ໜຶ່ງ ຄຳວ່າຜູ້ໃດເຄີຍໄປເຮັດງານຢູ່ໄທແລ້ວນະ ເຄີຍເຮັດງານຮ້ານອາຫານມາຫຍັງຢູ່ໄທແລ້ວນະ ເປັນງ່າຍ ເຂົາຮຽນສູດມາ.
ນ້ອງວີແຕ່ໃຫຍ່ມານີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປທາງໃດ.
ລາວມັນຢູ່ນັ້ນ ແບບເປັນຄົນເຮັດຫຍັງກໍຄົນໃນໂທລະສັບເລີຍ. ຄົນໃນເຟສ ເບິ່ງໃນນັ້ນ
ຄືຊຸອັນເມຍເຮົານີ້ກັບເຮົານີ້ເຄີຍໄປຢູ່ຮ້ານນັ້ນ ກ໋ວຍຕຽວມານັ້ນ ພໍໄດ້ຢູ່ ພໍເປັນຢູ່. ກໍໄປຢູ່ປະມານປີ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນນີ້ແຫຼະ ມັນຖືກຊ່ວງໂຄວິດ ແລ້ວກໍມາເລີຍ.
ລາວມັກຄົ້ນຫາຢູ່ທາງຢູທູບ ວີເຮັດຫຍັງເຮັດຫຍັງກໍ
ຕ້ອງສະແຫວງຫາແຫຼະເນາະ.
ສະແຫວງຫາ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ເຮັດ
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໜຶ່ງມາແບບເປັນຄົນບໍ່ປາກໃນ ເຮົາຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງຢູ່ເຮືອນເຮົານີ້ມັນເໝາະແລ້ວ ເຂົາເຮົາຊິແບບຂາຍແບບລົງທຶນໄປຫາເລາະຂາຍແບບຂັບລົດຈອກລົດຈັກໄປຄືເຂົານະ ບໍ່ຢາກໄດ້ໄດ໋ ຄຳເຈົ້າບໍ່ກ້າເຂົ້າຫາຄົນແບບຊັ້ນ.
ແລ້ວແຫຼະ ນ້ອງວີຊິໄປຫາຄົນແນວນັ້ນ.
ເຮົາຕ້ອງກ້າເຂົ້າ ໂອ້ ຊື້ຂອງຊ່ອຍແດ່ ເອົາຫຍັງບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ໄດ້ຖາມໄດ້ໂຕນັ້ນ. ນີ້ເຮົາຕັ້ງຮ້ານຢູ່ເຮືອນເຮົານີ້ ໝູ່ຢາກໝູ່ເຂົ້າຫາເຮົາ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍຊິຖືກໄປອີກແບບໜຶ່ງ.
ເພື່ອນໃນເຟສຫຼາຍ ໂພສລົງເຟສຂາຍຊື້ຂາຍນັ້ນນີ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ສົມມຸດວ່າເຂົາຢູ່ເຮືອນເຂົາ ເຂົາບໍ່ຢາກມາກະ ເຮັດເຝີມາໃຫ້ເຕັງແດ່ເດີ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຜົວໄປສົ່ງເນາະ. ຄຳຈາກເຮືອນເຂົາເຈົ້າ ຈັກຊຸດຈັກຊຸດ ຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເຂົາຖ້າຢູ່ເດ້. ນຳບ້ານເຮົາກໍ ເຂົາກໍພໍຢູ່ໄດ້ ພວກຄ້າຂາຍ ຄົນດຸຄົນຂະຫຍັນນະ ເຮັດຫຍັງກະອັນນັ້ນ.
ມີແຕ່ວ່າອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ລຸງແກ້ວເຊົາກ່ອນ ໃຫ້ລຸງແก้ວເຊົາແລ້ວຈັ່ງໄປແລ່ນເອົາອັນຊື່น้องจ้อยเข้าสำมะโนนำเพิ่นพี่น้องเนาะ ถ่ายรูปถ่ายหยังติดเนาะ
โดย
จ้ำตานายบ้าน เซ็นนายบ้านคักแน่ เฮ็ดให้มันถูกต้อง แต่ว่าเฮาอยู่นำบ้านนำหยังปกติก็คือเว้าหั้นแหละ จักสิว่า แต่อยู่นำพ่อแต่กี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะ
บ่ได้มีหยัง
สำมะโนครัวมันหยังก็บ่ได้มี มันหยังโลด อยู่ไปล้าๆ เป็นคนตกหล่น บัดตกเหี่ยเสียหายไปคือพ่อนี่แหละ บ่มีฮอดผู้สิเก็บให้ แล้วแต่ผู้อยากทำบุญเนาะ
แม่น.
เงินคำกำแก้ว อันนั้นไปซื่อพี่น้องเอ้ย
คันว่าน้องนุ่งก็เชยไผเชยมัน บ่มีไผอดนำกันได้แต่กี้
เนาะ
แม่น.
บ่ได้สนใจหยังเลย
บ่ได้สนใจหยัง ไผได้แล้วได้กิน ลาวบ่มีลาวก็ไปหาขอกิน. ลาวบ่ได้ว่าเมือหาน้องหานุ่งว่าบ่มีนั่นนี่ น้องนุ่งก็บ่มีคือกัน หากินไผกินมัน แต่ลาวอยู่เป็นคนก็
ฮ้อนอีหลี นั่งฮ้อนบ่ได้แทน ถ้าเฮานะ นั่นแหละ ฮ้อน อยู่เฮือนน้องดาวแฮงฮ้อน
เอ้า เอ้า
เอ้าแหละ
ใครตะลังเฮือนน้องหวาน
โดย นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจั่งใดก็ค่อยลมกันใหม่ พบพ้อในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อลุงแก้วว่างเนี่ย เฮาจั่งลงไปเฮ็ดอยู่ในเมืองพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ว่ายังบ่ถึงเวลา ให้ลาวยังเป็นไข้อยู่ เจ็บงอกแงกอยู่นำคอ
หลายเป็นไอ ไข้ทั้งไอ เป็นหวัด
ไอ ไอเจ็บคอ บ่อยากไอ
เนาะ พี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ ทั้งป้าพรลุงแก้ว
สบายดี.